ท่านเพื่อนเศรษมิกะทั้งหลายและบรรดาท่านโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับคืนนี้ก็จะขออธิบายความเป็นมาของปโสดาบันทั้งนี้ก็เพราะว่าตามที่อธิบายมาแล้วสองคืนนั่นเป็นวิสัยของพุทธจริตแต่ว่าท่านผู้ใดมีจริตเป็นพุทธจริต ก็สามารถจะจำมาไปปฏิบัติเป็นประโสดาบันได้เลยทั <c oughs> ้งนี้เพราะว่าท่านที่มีนิสัยเป็นพุทธจริตเป็นคนฉลาดอยู่แล้วแต่ว่าองค์สมเด็จพระประทีพแก้วก็มีความห่วงใยบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่มีจริตอื่นนอกจากนั้นเช่นราคาจริตโทษาจริต โมหะจริตวีตกจริตสัธทธาจริต <c oughs> เป็นอนุนว่าคำอธิบายที่ผ่านมาบรรดาท่านที่มีจริตทั้งห้ายอย่างนี้ยังไม่สามารถจะก้าวเข้าสู่ความเป็นประสงดาบนได้ <c oughs> ด้นนี้ก็เพราะว่าต้องรับคำอธิบายกันก่อนเนื่องด้วยความฉลาดไม่สมํ่าเสมอกัน วันนี้ก็อยากขอพูดให้กับบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเข้าใจความจริงความเป็นประสงดาบันนี้มีความสำคัญอยู่ที่ศีลถ้าหากว่าทุกท่านมีศีลบริสุทธิ์ก็ไม่ต้องกล่าวน้อมไปถึงการเคารพในพระรัตนารัยงนี้เพราะว่าศีลมาจากพระราตนตรัยทั้งสามประการ การที่เป็นผู้มีศีลบริสุทธ <c oughs> ิ์ก็แสดงว่าเป็นผู้เป็นผู้เข้าถึงพระธัตนตรัยอยู่แล้ว <c oughs> <c oughs> ดังนั้นศีลของท่านหลายจึงบริสุทธิ์วันนี้ก็มาขอย้ำกันว่าการที่ศีลจะบริสุทธิ์นั้นต้องอาศัยอะไรเป็นพี่เลี้ยง ศินจะบริสุทธิ์ได้ตามที่กล่าวมาแล้วในสิขาบทท้งห้าบรรดาท่านนักปฏิบัติทั้งหลายจะเห็นว่ามีเมตตากกรุณาเป็นสำคัญถ้า <c oughs> มีเมตตากกรุณาทั้งสองประการนี้ครบถ้วนเป็นอนุสินบริสุทธิ์ฉะนั้นความจริงเมตตากรุณาทั้งสองประการนี้ยังมีเพื่อนอีกสองเป็นฝ่ายสนับสนุน <c oughs> นั่นก็คือมุตุตาบโอบเบขา <c oughs> มุตุตาได้แก่ความอ่อนโยนของจิตคือจิตมีอารมณ์ไม่ฉาริศยาบุคคลผูใดเห็นใครเขาได้ดีพรอยินดีกับความดีนั้นนี่ประการหนึ่งเราการที่สี่ก็ได้แก่อบเบกขาความวางเฉย คำว่าเฉยในที่นี้ก็หมายความนั้ว่าไม่สะดุ้งสะเทือนในเมื่อกฎของกรรมมันเกิดขึ้นนี่ความจริงตามตำราท่านบอกว่าไม่ซ้ําเติมเมื่อบุคคลอื่นได้รับความเดือดร้อนแต่นั่นเป็นจริยาด้นิสัยของโลกิยชนสำหรับที่พูดกันอยู่นี่อาตมาพูดกับท่านปฏิบัติเพื่อความเป็นประสูตดาบัน <c oughs> ก็ต้องพูดกันคนในชั้นกับโลกียชนสำหรับอุเบกขามีอาการวางเฉยจากกฎของกรรมเ่องความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นเราก็เฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาความแก่ปรายกฎก็เฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาความตายจะเข้ามาถึงเราก็เฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ก็จะต้องขอย้อนต้นเีตสักนิดว่าศีลที่จะส่งยืนได้เพราะอาศัยพรามีหานสีนั่นก็คือหนึ่งมีเมตตาความรักรักทั้งตัวเรารักทั้งบุคคลอื่นรักทั้งสัตว์เดรัจฉาน <c oughs> รักทั้งเกียรติยศและศักดิ์ศรีของบุคคลอื่นรักสิทธิของบุคคลอื่นไม่ละเมิดสิทธิของบุคคลคนใด นี่เป็นตัวเมตตาความรักนี่กรุณาความสงสารเห็นคนคนดีเห็นสใส่กลนดีที่เพลีองพรำม,มีความทุก <c oughs> ข์ขลายแคลนได้สิ่งใดก็ตามเราพร้อมที่จะช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาจิตใจของเราก็พร้อมตามนั้นเป็นปกติมุทุตาจิตอ่อนโยนคือมีอารมณ์ไม่ฉาดเสียไข่ มีอารมณ์ชอบส่งเสริมความดีของบุคคลอื่นบุคคลน,นั้นจะเป็นใครก็ตามชาติเดียวกันหรือคนละชาติอยู่บ้านเดียวกันหรืออยู่คนละบ้านเป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นศัตรูกันก็ตามไม่มีความหมายจะเป็นอะไรก็ช่างในเมื่อเห็นเขาได้ดีเราก็รอยยินดีกับความดีของเขา สำหรับอุเบกขานั้นถ้าว่ากันไปตามเรื่อง <c oughs> ในความเป็นประสดาบันก็หมายความว่ามีความวางเฉยในขันห้าเป็นสำคัญถือว่าขันห้ามีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นเรารู้เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความเสื่อมไปเป็นปกติเราจำได้ และต่อไปมันก็มีการสลายตัวไปในที่สุดเราเข้าใจเมื่อเราเข้าใจแล้วเราก็สนใจจริยาอย่างนี้คิดว่านี่มันเป็นธรรมดาของขันห้าขันห้ามันเกิดมาเพื่อทรงอารมณ์อย่างนี้ฉะนั้นเมื่อมันจะเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเรา การป่วยไข้ไม่สมบายเกิดขึ้นการรักษาโรคถือว่าเป็นการระงับเวทนาแต่เวลาจะตายเกิดขึ้นมาถือว่าเป็นเรื่องปกติมีอารมณ์ใจไม่หวั่นไหวมีความภูมิใจว่าเราได้ทำความดีแล้วขึ้นชื่อว่าบายภูมิทั้งสี่ <c oughs> มีนรกเปรตอสุรกายสติเดชนันทั้งหมดอย่างนี้เราไม่ไป ดินแดนที่เราจะพึงไปก็คือมนุษย์หรือว่าเทวดาหรือว่าพรหม <c oughs> ดังนี้เพื่ออะไรเพื่อความดีเราทรงอยู่แล้วคือคุณพระรัตนตรัยต่างสามรายการได้กคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ <c oughs> อย่างนี้เรามีครบบริบูรณ์ อย่างคนที่นึกถึงของคุณพระพุทธเจ้าแม้แต่ชเวลาเด็กน้อยอย่างท่านมัตตกุนฑลีเทพบุตรท่านไม่เคยสร้างความดีทานไม่เคยให้ศีลไม่เคยรักษาพระไม่เคยไหวในเวลาที่ใกล้จะตายท่านนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาเสนาเพียงเดียวเดียว ตายแล้วท่านไปเกิดบนสวรรค์ชั้นเทวโลกท่านดาวดึงสเสทวโลกมีความสุขด้วย <c oughs> อย่างท่านราชาเทวทีตาเป็นหญิงที่ประกอบด้วยความจนไม่เคยบำเพ็ญกุศลใส่เข้าตอกเข้าก็าตอกใส่บาทพระมหากรสบเพียงครั้งเดียวเราวนึกถึงความดีของพระมหากรสบที่เรียกว่าสังขารุสติกรรมฐาน สำหรับท่านมตัตตกุณฑลีเทพบุตรจัดเป็นผู้ธา,านุสติกรรมฐานท่านใส่บารเพ่งครั้งเดียวกลับไปกระท่อมถูกงูกขัดตะกัดตายท่านก็ไปเกิดบนสวรรค์ญญยันดาวดึงเสถทวะโลกมีความสุข <c oughs> สำหรับพระธรรมเราก็ถึงแล้วคือมีความเชื่อในพระพุทธเจา้า คนที่มีความเชื่อในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะว่าแต่คนเลยแม้แต่สัตว์ติดฉานเชียงข้างข่าวห้าร้อยตัวฟังเสียงพระสวดอภิธรรมไม่รู้เรื่องว่าเป็นธรรมะแต่พอใจในเสียงตายแล้วเกิดบนสวรรค์ชั่นดาวดึง ลงมาเกิดเป็นมนุษย์เพราพระสารีบุตรบวชแล้วไม่นานนักก็เป็นพระอรหัตผลนี่เป็นอนุว่าคุณธรรมความดีทังสามรายการได้กับคุณพระรัตนตรัยเราเข้าถึงแล้วย่อมเป็นที่พึ่งของเราการตายของเราย่อมไม่ไปอบายภูมิเราพอใจในความดีของเรายิ่งไม่หวั่นไหวในความตายและยิ่งไปกว่านั้นปัญจเวรห้ารายการคือศินห้า เราสามารถระงับได้แล้วเป็นปัจจัยไม่ลงอบายภ์นี่เป็นอันว่าเรามีความชุ่มชื่นใจไม่หนักใจในด้านสังขารุปเปยขายานในเวขาข้อสุดท้ายของพรมวิหารสี่แต่ว่าสังขารุปเปคขายานสำหรับประโสดาวันนี้ทรงไม่ได้มากนัก เป็นเพียงมีความรู้สึกว่าความเกิดความแก่ความเจ็บความตายมันเป็นของธรรมดาแต่ว่าในสมัยที่มีชีวิตอยู่ยังมีความรักสวยสดงดงามงดงามตามปกติของปุตุชนแต่ว่ากําลังใจของตนดีกว่าปุตุชนที่เข้าถึงคุณพระรัตนตรัยทรวสถามราการนีระบรนดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน การที่จะส่งศีลให้บริสุทธิ์ถ้าเราระวังแต่ศีลก็เห็นจะต้องเหมือนกับจับปูใส่กระดง้งหรือว่าเราไล่จับลิง <c oughs> เพราะว่าสภาพของใจมันดีไม่พอก็ต้องหาเครื่องครอบคือหากรงขังสีลเข้าไว้กรงเทียจขังศิลได้นั่นก็คือพระมวิหารสี เรามีความรักเรามีความเมตตาสงสารกรุณาความสงสารรักด้วยสงสารด้วยเราก็ฆ่าเขาไม่ได้ทรมานเขาไม่ได้ใครจะกล้าฆ่าคนที่รักใครจะกล้าฆ่าคนที่สงสาร <c oughs> เห็นจะหาไม่ได้ในโลกนี่การที่จะรักจะขโมยทรัพย์ของเขาถ้าเรามีความรักเรามีความสงสารจาของทรัพย์ เราก็คงไม่สามารถจะทำได้เหมือนกันนี่หากว่าเราจะไปยื้อแย่งคนรักของบุคคลอื่นเนื้อคนที่อยู่ในปกครองของบุคคลอื่น <c oughs> โดยการละเมิดโดยการมีสุมิชาจารย์เราก็ทำไม่ได้เพราะว่าเรารักเราสงสารบุคคลนั้นว่าจะเสียหายเพราะเรา น่รักรระสงสารผู้ปกครองของเขาว่าจะต้องเกิดความเสียใจน้อยใจรือมีความขุ่นข้องหมองใจในเมื่อเราเข้าไปละเมิดนี่เป็นอันว่าเรามีความรักความสงสารเราทำไม่ได้อันนี้สำหรับข้อที่สคือการบุชาว่าก็ดี <c oughs> การพูดคำหยาบก็ดีพูดส่อเสียดยโยงส่งเสริมให้เขาแตกร้ากันก็ดี โูดเพื่อเจอิดเหลือไหลเลวไหลเป็นวาจาที่ไร้ประโยชน์ก็ดีอาการอย่างนี้จะมีกับเราไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเรามีความรักเรามีความสงสารเราจะทำอย่างนั้นไม่ได้คนที่เรารักเราก็ไม่โกหกคนที่เรารักมีแต่วาจาอ่อนหวานเท่านั้นที่เราจะพูดกับเขา ไม่มีวาจาสามหาวควาจาหยาบการที่อยายุยงส่งเสริมให้คนรักกันเป็นศัตรูกันมันก็ไม่มีสำหรับเราเพราะเรามีความรักความสงสารบุคคลทุกคนว่าถ้าเขาเป็นศัตรูกันเขาก็มีความทุกข์มีแต่ความร้่าร้อน นี่สำหรับการที่จะพูดเพื่อเจอหรือไหลเป็นวิจาหยาบคายทำใหความสะดุ้งสะเทือนใจใเกิดแก่บุคคลอื่นก็ไม่มีกับเราซึ่งมีความรักความสงสารในบุคคลนั้นการดื่มสุราบานก็ย่อมไม่ปรากฏเพราะเราสงสารตัวเองด้วยสงสารบุคคลในครอบครัวด้วยว่าจะต้องสูญเสียทรัพย์สินที่นำมาซึ่งเป็นเหตุให้เป็นประโยชน์จากทรัพย์นั้นให้สูญเสียไปเปล่า หรือไม่เช่นนั้นไอเจ้าเล่าทุลายาฝิ่นมันก็จะพาเราเข้าคุกข้าตารา,า,างเป็นเหตุให้คนอื่นเขาเยียบยามว่าเราเป็นคนขี้เล่าขี้ยาไม่มีศักดิ์ศรีไม่เป็นไม่เป็นที่สมควร่าคบค้าสมาคมหรือคนเมาเล่าไม่ใช่คนดีคนประเภทนี้องค์สมเด็จพระจินทร์ศรีบรมศาสนดากล่าวว่าเป็นคนที่ ไม่มีศักดิ์ศรีเป็นคนทําลายความดีของตนเองนี่รวมความว่าถ้าเรามีพรหมีหันศีครบถ้วนศีลแล้วก็บริสุทธิ์เมื่อศานาคมคือตรศาสนาคม,คมได้แก่คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เรายึดมั่นทรงตัวอยู่และคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมครูในข้อที่ว่าศีลบริสุทธิ์มีอยู่ เราก็ชื่อว่าเป็นผู้เข้าถึงความเป็นระโสดาบันสิ่งของเรานั้นจะมีความมั่นคงได้ก็เพราะอาศัยพรหมีหารสี่เป็นสำคัญ <c oughs> จะยกตัวอย่างให้เห็นว่าบุคคลที่เป็นระโสดาบันย่อมมีเมตตาความรักกรุณาความสงสาร และไม่อิจฉาที่สัญญาบุคคลอื่นใดที่ได้ดีเพราะยินดีกับบุคคลผู้ได้ดีนั้นและยิ่งไปกว่านั้นก็มีเบกขาวางเฉยเมื่อกดของกรรมและสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นที่รักของตนจะต้องสูญหายไปเพราะเหตุที่ไม่ได้ตั้งใจอาการอย่างนี้มีตัวอย่างจะยกตัวอย่างมาแบบง่ายๆสักลายเดียว <c oughs> แล้วก็อยาขอ,อนำมากล่าวแต่โดยยอบไม่ใช่พิสดารเพราะเวลาจำกัดโดยอย่างที่บรรดาท่านุุ้ตบริษัทเห็นอยู่เสมอได้แก่พน,นงังนางวิสาขามาหาอุบาสิกานางวิสาขามาหาอุบาสิกานี่เป็นประโสดาบัน จิตใจอนนางนั้นเต็มไปด้วยความเกลื้อกเกลนเต็มไปด้วยเมตตาความรักกรุณาความสงสารจะเห็นได้ว่าในกาลครั้งหนึ่งเมื่อองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงสเสด็จประทับอยู่ที่พระคันธคุณดีในเวลนวันหนึ่งนาวิสายขาได้อารัธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าร้อมไปด้วยพระสงฆ์ทั้งหมดไปฉันพัตตาหารที่บ้าน วันนั้นเป็นเอิญ็นเวลาที่จะถึงเวลานิมนต์เมื่เอิญฝนตกใหญ่สมัยนั้นบรรดาพระสงฆ์นั้นหลายมีผ้าสามชิ้นคือสบงหนึ่งจีวรหนึ่งสังฆาติหนึ่งมีผ้าวิเศษก็ได้แก่อังสะเป็นผ้าซับในแล้วก็ผ้ารัดแปรคตแทนเข็มขัดเวลาเดียวกันนั้นปรากฏปรากฏว่าฝนตกจัด คันดาพระสงฆ์ท่านหลายให้เป็นโอกาสพ <c oughs> ระประมาณต่อสองพันรูปก็พากันอาบน้ําตามใจข่ามหาวิหารเพราะเป็นวิหารใหญ่เวลาอาบนา้าท่านก็แก้ผ้าด้กันทุกองค์เป็นเวลาสายแล้วนาวิสาขาต้องใช้คนใช้ให้เวทนิม,มนต์พระปรากฏว่าเมือ่อคนใช้ไปถึงเห็นพระแก้ผ้าอาบน้ํากันเป็นแถว เข้าใจว่า,าเจลกคือพวกชีเปลือยจึงนี้กลับมาบอกกัน,นาวิสาขาว่าที่วิหารไม่มีพระมีแต่พวกเจลกชีเปลือยเท่านั้น <c oughs> นาวิสาขาก็ทราบว่าพระคงจะอาบน้ำกันเพราะมีผ้าสามผืนถ้าสบงเปียกก็ไม่มีสบงนุ่งเพราะมีสบงผืนเดียววิจิวรตัวเดียวมีสังติตัวเดียว เมื่อฝนหายแล้วนาวิสาขาก็ใช้คนใช้ไปใหม่เพราะว่าเวลานี้พระกลับมาแล้วเธอจงไปก็ปรากฏว่าคนใช้กลับไปคราวนี้ฝนหายพระนั่งในในมหาวิหารผมผ้าผพนเรียบร้อยนานจึงเข้าไปบอกแก่พระอนท์ว่าถึงเวลาหาันแล้วขอได้โปรดประเดียงพระให้ไปรับประทานหารได้ <c oughs> เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรพร้อมไปด้วยพระสงฆ์ท่านหลายฉันพัฒตา,ารเสร็จนาวิสาขาพราะอาศัยมีความเมตตาในพระมีความสงสารในพระเห็นว่ามีผ้าน้อยเกินไปเ <c oughs> จ้าหนี้ขอพรในองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าขอให้หม่อมฉันแล้วขอให้พระได้มีโอกาสรับผ้าวัสดุศาสคือผ้าอาบน้ําฝนได้ เป็นชิ้นดีสีที่เป็นผ้าสำหรับครองคือเป็นผ้าอดิฐานองค์สมเด็จพระพิชิตธมันก็ทรงอนุมัตินี่จะเห็นได้ว่าคนที่เป็นประโสดาบันมีจิตประกอบปฏิความเมตตาปราณีและประกอบไปฏิเหตุผลไม่ใช่เมตตาปราณีประเภททรงเดชใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจรารณา ในคราวหนึ่งในคราวว่าพิธีพิสูจชาปาถามาเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้ามาตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาถึงวันเข้าพรรษาแล้วแต่ยังไม่ถึงองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงพักระหว่างทางพอเอา้าพรรษาก็รีบเดินทางมาน้ำค้างตามใบหญ้าใบไม้ก็เปียก <c oughs> เมื่อเธอก็ต้องใช้ผ้าเปียกๆเ,เพราะมันมีชุดเดียวเมื่อถึงพระพุรธเจ้าแล้วก็เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าตอนนั้นนาวิสาขานั่งอยู่ที่นั่นด้วยเห็นพระเปียกทั้งหมดถามได้ความชัดว่าเดินมาตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาเมา่เวลานี้เข้าบรรษาแล้ว ก็มอเวลาเข้าวพรรษาต้องพักระหว่างทางออกพรรษาก็ลีบมาผ้าผ่อนผอนท่อสบายไม่มีปัดรเพราะมีผ้าอ,อยู่สามชิ้นจำกัดนาาวิสาขาจึงขอผ่อนองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจา้าว่าเวลาออกพรรษาแล้วเขาจม,มีโอกาสได้ท่อกัถินคือพระจะได้รับผ้าตรายจีวรจากรันดาทายกอุบาสกอุบาสิกา ยาน,นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธธิกาอนุญาตว่าเมื่อออกพรรษาแล้วตั้งแต่แรมค่ำหนึ่งเดือนสิอถึงกลางเดือนดบสองเป็นเวลาหนึ่งเดือนขอให้บรรดาพระสงฆ์รับผ้ากระถินนทานแกบรรดาภิสุตั้งบรบรดาทายกทายิกาที่มาถวายได้ปมนผ้ากระถินที่เขากล่าวว่าสําคัญที่จะไกลครอง ไกลอื่นๆไม่สําคัญนั้นไม่จริงความจริงสําคัญทุกไกรมีอน,นิสงส์เท่ากันเพราะยิ่งถวายได้ทั้งวัดยิ่งดีเพราะพระจะได้มีใช้สม่ําเสมอกัน <c oughs> นี่การนําเรื่องนี้มาเล่าให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทฟ,ฟังก็จะได้จําเป็นตัวอย่างว่าท่านดีเข้าถึงความเป็นมรสนาบันหรือกําลังจะเข้าถึงความเป็นมรสนาบัน จะต้องทรงพรหมีหารสี่เป็นปกติเมือ่อทรงพรหมีหารสี่แล้วก็เป็นปัจจัยให้ศีลบริสุทธิ์ด้วยทรงมีหารพรหมีหารสีเป็นปัจจัยระงับโทสะและพยาบาทถ้าไม่โทสะและพยาบาทคลายตัวแล้วก็พรหมีหารสี่เป็นปัจจัยให้คนใจดีพอใจในการให้ทาน แล้วก็ทานตัวนี้เป็นปัจจัยตัดโลภะคือความโลภทำให้จิตใจของท่านดีเป็นประโภดาบรันมีอารมณ์บริสุทธิ์ผุดพองไม่มีความโลภคือประปรานาในการยื้อแย่งเขาพอใจในการหาได้โดยสัมมาอาชีวะฉะนั้นขอบรรดาท่านพะโยคาวจร์ทั้งหลายที่กำลังสนับอยู่จงปรับกำลังใจของท่านให้ดีตามนี้ นี่การเข้าสู่ความเป็นประสงดาบันจะ,จะเห็นว่าเป็นของไม่ยากไม่มีอะไรลำบากที่มันดาท่านพุทธบริษัทที่จะต้องหนักใจนี่มองดูเวลาสำหรับจะพูดกันคืนว่าหมดเสร็จแล้วต่อต้นี้ไปของมันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจะนั่งอยู่ก็ตามจะนอนก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้ ควบคุมกําลังใจของท่านให้เป็นไปตามคําแนะนําที่กล่าวมาแล้วนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติเพื่อสุขวาวัสโกใช้อารมณ์คิดเป็นสําคัญเมื่ออารมณ์คิดมีเหตุมีผลทรงใจดีแล้วจิตใจของบัทฑิตหลายก็จะมีความผ่องแผ้วทรงความเป็นประสงดาบันไดง่ายเวลานี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ต้องพักคำอธิบายขอทุกท่าน จงทรงกําลังใจของท่านในเป็นสมาธิและพิจรารณาไปตามการะแสพัสธรรมเทศนาพรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนําไว้จิตใจจะได้มีความสุขเข้าถึงวินิพานต่อไปตามการตามสมัยตามเวลาที่ท่านต้องการสวัสดี